สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินจะชวนเพื่อนๆมาทำดินเพาะกล้ากันค่ะเพื่อนๆ ดินเพาะกล้านี่เขาจะต่างกับดินเอ่อที่เราปลูกโดยทั่วไปนะคะ เพราะว่าดินเพาะกล้านี่เขาต้องใช้ความละเอียดกว่าดินปลูกจากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเอาดินปลูกมาปลูกโดยตรงนะคะ จะทำให้เวลาต้นไม้เรางอกอ่ะก็จะงอกไม่ไม่ดีอะค่ะเพื่อนๆ คือก็อาจจะมีดินก้อนใหญ่มีหินมีอะไรปนอยู่นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆน่ะต้องแยกนะคะ ดินเพาะกล้าก็ต้องให้มีความละเอียดกว่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แม่เพลินก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ เอ่อสิ่งที่แม่เพลินเตรียมวันนี้นะคะเพื่อนๆ ที่แม่เพลินจะทำดินเพาะกล้านะ คือแม่เพลินเตรียมดินมาสองส่วนจ้า ดินเนี้ยเป็นดินธรรมดาเลยนะคะ เป็นดินแท้เลย เป็นดินที่แม่เพลินไปขุด <coughs> มาตรงข้างบ้านกับเพื่อนๆเนี่ย แม่เพลินเอาเขาไปตากไว้นะ พอดีวันนี้ฝนไม่ตกค่ะเพื่อนๆ นี่ เป็นดินแท้สองส่วนนะ แล้วส่วนต่อมาที่แม่เพลินจะใส่ก็คือ แม่เพลินจะใส่ขุยมะพร้าวจ้ะ นี่แม่เพลินจะใช้ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน เราใส่ลงไปเลย เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเออก็มีใยมีอะไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแม่เพลินก็จะมามาร่อนเขาอีกครั้งค่ะ เพราะว่าดินเพาะกล้าเนี่ยก็ต้องการความละเอียดอยู่แล้ว นี่ แล้วแม่เพลินก็จะใส่ แกบเหมือนกันค่ะ นี่เป็นแกบเก่าหนึ่งส่วนนะแม่เพลินจะผสมลงไป แกบเก่าหนึ่งส่วน แล้วก็แม่เพลินจะใช้ปุ๋ยคอกค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยคอกก็หนึ่งส่วน สาม สามส่วนรวมกันนะ นี่แล้วแม่เพลินก็จะผสมกันจ้ะ ในนี้ก็มีเมื่อกี้ดินดินแท้สองส่วนขุนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็แกบหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนเนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ผสมนะคะ ผสมให้เข้ากันนะ วันนี้แม่เพลินจะมาทำดินเอ่อเพาะกล้า เพราะว่าแม่เพลินจะมาเพาะเอ่อพริกขี้หนูค่ะเพื่อนๆ จะมาเพาะพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ กวางตุ้ง กวางตุ้งดอก เอ่อแล้วก็ผักผักกาดเขียวค่ะ วันนี้แม่เพลินจะมาหว่านสามอย่างนะ แม่เพลินจะมาเพาะกล้าเขาเอาไว้ ก็เลยต้องมาผสมดินก่อนค่ะ เป็นดินปลูกนะ เอ้ย เป็นดิน เป็นดินเพาะกล้านะคะเพื่อนๆ นี่ เพราะว่าดินปลูกแม่เพลินนะแม่เพลินมีแล้ววันก่อนแม่เพลินผสมตั้งเอาไว้แล้ว นี่เพื่อนๆช่วยเอามือเอ่อบี้บี้ขี้วัวหรือว่าดินนี่ก็ได้ค่ะเนี่ย เราบี้บี้ไปเลยนะให้เขาเข้ากันนะคะทั้งสี่อย่างนะ ดินเพาะกล้านี่แม่เพลินจะไม่ใส่ เอ่อมะพร้าวสับนะคะเนี่ยแม่เพลินจะไม่ใส่จะใส่แค่ขุยมะพร้าว แล้วไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ยของแม่เพลินเนี่ยแม่เพลินก็ไม่ได้ แม่เพลินไม่ได้แช่น้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่แม่เพลินทำครั้งก่อนอ่ะแม่เพลินผสมแบบนี้ค่ะแล้วแม่เพลินก็เอ่อปลูกพวกมะเขือเทศ หว่านก้ามะเขือเทศก้าผักกาดหอมเขาก็ขึ้นปกตินะคะเพื่อนๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะไอ้ขุยมะพร้าวที่แม่เพลินไม่ได้แช่น้ำเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ แม่เพลินก็เลยไม่แช่ค่ะ นี่ พอแม่เพลินผสมแบบนี้นะคะ พอเราเจอดินก้อนใหญ่ๆหรือว่าขี้วัว แล้วก็ต้องบี้ๆเขาหน่อยนะคะเนี่ยให้เขาเข้ากันนะ เพราะว่าดินเพาะกล้าเนี่ยก็ต้องเป็นดินที่มีความละเอียด ต้นกล้าเวลาเราหว่านลงไปนะไม่ว่าเราจะหว่าน พวกผักสลัดหรือว่าอะไรนะเพื่อนๆเออเขาจะขึ้นง่ายค่ะ นี่พอพอแม่เพลินผสมแบบนี้เสร็จนะคะ นี่หลังจากนี้นะคะเพื่อนๆ แม่เพลินก็จะมา ร่อนเขาค่ะ แม่เพลินจะมาร่อนนะเพราะว่าแม่เพลินต้องการดินที่ละเอียดนะ แม่เพลินก็จะร่อนเขา นี่แม่เพลินก็จะเอาตะกร้าขนมจีนนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเอาตะกร้าขนมจีนเนี่ยมาร่อนนะคะ แม่เพลินจะร่อนใส่ถังนี่นะ เพื่อนๆอาจจะมีเป็นตะแกรงหรือว่าอะไรที่ว่าตาเขาห่างกว่านี้หน่อยก็ได้ค่ะเนี่ย แต่วันนี้แม่เพลิน เออมีตะกร้าขนมจีนนะแม่เพลินก็เลยเอาตะกร้านี่มาร่อนนะคะเนี่ยพอเราใส่เยอะไปนะเขาก็จะร่อนยากเราต้องใส่ทีละน้อยนะนี่พอเราใส่ทีละน้อยเขาก็จะร่อนง่าย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะประหยัดก็ทำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆพอมีกำลังที่ว่าเออพอมีสตังค์ซื้อเป็นพวกดินพีทมอสก็ได้ค่ะ แต่พีทมอสเขาก็ราคาแพงเนาะ แต่เขาบอกว่าพีทมอสเราใช้กับเป็นดินเพาะกล้าพวกผักขึ้นง่าย แต่แม่เพลินเวลาแม่เพลินเพาะกล้าแม่เพลินก็ใช้ดินแบบนี้ตลอดค่ะ แม่เพลินไม่ไม่เคยใช้พีทมอส เดี๋ยวเราก็ร่อนไปค่ะ ตอนร่อนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดินออกมาก็จะเป็นดินที่ละเอียดมากเลยค่ะ เพราะว่าตา ตะกร้าอันเนี้ยตะกร้าขนมจีนเนี่ยค่ะเขาเป็นรูเล็กๆนะ ต้นใหญ่ พวกชิ้นใหญ่ๆเขาจะไม่ลงไปค่ะเพื่อนๆก็ลงแต่ชิ้นเล็กๆ วันนี้ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฝนไม่ตกค่ะ วันนี้ก็หยุดให้ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าแดดแจ่มเลยเขา เขาไม่ตกเลยวันนี้ แม่เพลินเห็นบางคนนะที่ไปคอมเมนต์ในบางช่องบางอะไรบอกว่าเออคือเออหว่านพวก ต้นกล้าไม่ขึ้นไม่อะไรแม่เพลินก็ว่าเขาก็ไม่ได้ ปลูกยากนะคะพวกต้นกล้าเนี่ย ยากตรงไหนยากตรงที่ว่าเอามาปลูกมากกว่าว่าจะให้เขาโตแต่ต้นกล้าเนี่ยปลูกไม่ยากค่ะ ยากตรงที่จะเลี้ยงยังไงให้เขาโตอ่าให้เราได้ผลผลิตเขา นั่นแหละแม่เพลินว่าตรงนั้นน่ะยากกว่า ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนไม่มีดินแบบแม่เพลินนะคะ ที่ว่าไม่มีพื้นที่ที่จะไปหาดินหาอะไรมานะเพื่อนๆก็ไปซื้อดินถุงมาก็ได้ค่ะ อ่าไปเลือกหาซื้อดินยี่ห้อที่เขามีเนื้อดินเยอะๆค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เอามาร่อนเอาเนื้อดินเขาว่าค่ะ เพราะว่าดินน่ะเขามีหลายสูตรนะบางสูตรก็มีแต่ใบไม้เอ่อใบฉำฉาบางสูตรก็มีแกบเยอะ แกบดำแกบเก่าอะไรเยอะแยะเอ้า เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้ดินน่ะเพื่อนๆก็ต้องไปเลือกเอาสูตรที่เขามีดินเป็นส่วนผสมเยอะๆค่ะแล้วเราก็เอามาร่อนเอาดินแบบนี้นะ ตอนนี้เออมะเขือเทศแม่เพลินอ่ะแม่เพลิน แยกเอ่อทำลงถุงดำอะค่ะเพื่อนๆเยอะแยะเลย ต้องหาเวลาปลูกแล้วเพราะว่า แม่เพลินแยกใส่ถุงเอาไว้เลี้ยงไว้ใส่ถุงนะแต่ยังไม่ได้ลงถุงใหญ่ค่ะเยอะแยะแล้วก็จะมีผักสลัด เป็นผักเอ่อผักกาดหอมสีม่วงก็เรียกว่าอะไรนะผักกาด purple นะคะนั่นก็เหมือนกันแม่เพลินก็แยกไว้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่แม่เพลินร่อนเสร็จนะคะว่าเอ่อพอแม่เพลินร่อนเสร็จแล้วแม่เพลินก็จะมาเอ่อมามาเอาลงในกระถางให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ดินแม่เพลินร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะได้ดินแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เป็นดินละเอียดนะคะ นี่แม่เพลินร่อนเสร็จแล้วนะหลังจากนั้นแม่เพลินก็จะเตรียมกระถางมาค่ะเพื่อนๆ เอ่อวันนี้แม่เพลินจะเพาะ พริกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตะหนึ่งกระถางนะคะพริกนะแล้วก็ เป็นผักกวางตุ้งหนึ่งกระถาง แล้วก็เป็น ผักกาดเขียวหนึ่งกระถางค่ะเพื่อนๆนี่แม่เพลินเตรียมมา แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ในในตะกร้าเนี่ยข้างล่างเนี่ยแม่เพลินผสมเป็นดินธรรมดาไปนะคะเนี่ยเอาเป็นดินปลูกธรรมดานะแม่เพลินจะเอา จะเอาดินที่แม่เพลินร่อนเนี่ยค่ะดินละเอียดเนี่ยเอาไว้ใส่ข้างบน เฉยๆค่ะนี่ตั้งสามสามกระถางเลยนะนี่แม่เพลินจะใส่ดินปลูกเอาไว้ข้างล่างแล้วนะนะคะครึ่งหนึ่งนะ หลังจากนั้นแม่เพลินก็จะเติมดินเนี้ยค่ะลงไป จะเติมดินละเอียดที่แม่เพลินร่อนไว้เนี่ยค่ะลงไป นี่แม่เพลินก็จะเติมลงไปนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นดินละเอียดค่ะเนี่ย ส่วนข้างล่างก็เป็นดินปลูกของเรา แม่เพลินกระแทกเขาหน่อย นี่ นี่ก็เหมือนกันแม่เพลินก็จะเติม ดินละเอียดลงไปข้างบนเขา ยุงเยอะค่ะป่านี้ ส่วนกระถางนี้แม่เพลินก็จะเติม กระถางเล็กนี้แม่เพลินจะปลูกพริก จะหว่านพริกขี้หนูค่ะกระถางเล็ก ไอ้ส่วนของกระถางใหญ่ๆนั้นแม่เพลินจะหว่านกวางตุ้งดอกกับผักกาดเขียว นี่แม่เพลินจะหว่านพริกขี้หนู นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวแม่เพลินก็จะหว่านเขานะคะนี่ เดี๋ยวแม่เพลินเกลี่ยดินให้เสมอกันก่อน นี่เป็น อันนี้เป็นผักกาดเขียวค่ะเพื่อนๆ ผักกาดเขียวแม่เพลินเคยปลูกหลายรอบแล้วนะเนี่ย ผักกาดเขียวนี่เอาไว้ทำเป็น เป็นผักดองก็ได้ค่ะเนี่ย นอกจากที่เราจะเอาไปทำต้มจืดต้มอะไรนะ ครั้งที่แล้วแม่เพลินปลูกแล้วแม่เพลินก็เลยเอาไปทำผักดองกินเหมือนกันค่ะเนี่ยผักกาดเขียวเนี่ย เดี๋ยวแม่เพลินจะหว่านในนี้นะคะ เอ่อหว่านนี้แม่เพลินจะไม่หว่านเยอะนะคะเพื่อนๆ เอาแค่เราพอปลูกนะ เพราะว่าหว่านเยอะไปเราก็ปลูกไม่ไหว แม่เพลินจะหว่านเขาลงไปเลย ไม่ต้องแช่ไม่ต้องอะไรค่ะนี่ผักกาดเขียวนี่เขาขึ้นง่าย และเราพยายามหว่านเขาห่างๆนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาเอ่อโตขึ้นมาน่ะ เวลาเราแยกเขาอะค่ะ แยกง่าย และเราก็ปลูกกินเองนะ เราไม่ต้องปลูกเยอะ เราปลูกทีละน้อยๆ แม่เพลินแค่นี้ก็เยอะแยะแล้วค่ะเนี่ย นี่ผักกาดเขียวนะ ส่วนนี้เป็น เอ่อ เป็นกวางตุ้งดอกค่ะ เพื่อนๆ นี่กวางตุ้งดอกนะ กวางตุ้งดอกนี่ก็ต่างกับไอ้กวางตุ้งต้นนะคะ ที่แม่เพลินปลูกครั้งที่แล้วอ่ะเป็นกวางตุ้งต้นนะ แต่นี่ก็จะมีดอกค่ะเนี่ย เป็นดอกสีเหลืองๆ นี่แม่เพลินก็จะไม่หว่านเยอะเหมือนกันค่ะนี่ รอบที่แล้วหว่านกวางตุ้งต้นไปอ่ะ เยอะแยะไปหมดเลย ไม่มีที่ปลูก ยิ่งถ้าเราหว่านห่างๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต้นเขาจะโตค่ะ เพราะว่าเราหว่านเขาห่างนะ ถ้าเราหว่านแน่นนะต้นเขาก็จะเล็กๆ นี่แม่เพลินหว่านไว้แบบนี้ เดี๋ยวแม่เพลินก็พอเขาโตแม่เพลินก็จะแยกเขาค่ะเนี่ย หว่านแล้วก็แยกต้นกล้า นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ไม่ต้องแช่ พวกผักกาดเนี่ยเขาเขางอกง่ายค่ะเพื่อนๆเนี่ย ส่วนอันเนี้ยเป็นพริกขี้หนูค่ะนี่พริกขี้หนู พริกขี้หนูบ้านๆเอ่อที่เม็ดเล็กๆอะค่ะเนี่ย ที่แม่เพลินปลูกไว้ที่บ้านนี่แม่เพลินจะมาปลูกเขาเพิ่มนะนี่นี่ก็เหมือนกันนี่แม่เพลินจะปลูกใส่กระถางเล็กๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าแค่กระถางแค่เนี้ย ขึ้นมาสัก สิบต้นยี่สิบต้นนี้เราก็ปลูกไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นแม่เพลินจะไม่ปลูกเขาเยอะ จะเอาแค่พอ พอประมาณ นี่ก็เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้นี่ก็เยอะแยะแล้ว แม่ควรเอาไว้นะเยอะแยะไปเดี๋ยว เดี๋ยวปลูกไม่หมดเดี๋ยววันนู้นก็ขึ้นมาเราปลูกไม่หมดเราก็เสียดายเขาค่ะเนี่ย นี่ นี่พอแม่เพลินทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆแม่เพลินก็จะใช้ดินละเอียดเนี่ยค่ะร่อน ร่อนปิดหน้าเขา เพราะว่า ร่อนก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเอ่อปิดหนาปิดบางๆเนี่ยค่ะ ร่อนบางๆ อันนี้ก็เหมือนกัน ผักกาดนี่ไวค่ะเพื่อนๆประมาณเอ่อสามวันเนี่ยค่ะเขาก็โผล่แล้วค่ะเนี่ย ไวมาก ทั้งทั้งกวางตุ้งทั้งผักกาดเขียวเนี่ยค่ะ อันนี้พริกขี้หนูแม่เพลินก็จะปิดเหมือนกันเนี่ย โรยหน้า ด้วยดินเนี่ยดิน ดินที่เราร่อนเนี่ยก็จะเบากว่าเพื่อนๆก็จะไม่หนักนะ ค่ะหลังจากนั้นแม่เพลินก็จะรดน้ำ น้ำนี่ก็เป็นน้ำธรรมดาค่ะเพื่อนๆแม่เพลินไม่ได้ผสมอะไรเลยนะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราแค่ มาลดให้ความชุ่มชื้นเขานะ แม่เพลินไม่มีไอ้กระบวยเล็กๆไม่เป็นไรแม่เพลินทำแบบนี้ พยายามเอามือลองๆเขาไว้หน่อยเขาจะได้ไม่ ลงโดยตรง รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะเนี่ย นี่ก็เหมือนกัน ส่วนนี้พริกขี้หนูแม่เพลินก็รดน้ำ นี่ค่ะเพื่อนๆ พอเราทำเสร็จนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ พอเราหว่านเรียบร้อยแล้วนะ เอ่อเพื่อนๆก็เอาเขาไปวางไว้ค่ะ ไปวางไว้ในตามที่ร่มนะ อย่าให้เขาโดนแดดนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีพวกกระสอบหรือว่ามีเอ่อเป็นพวกผ้ายางอะไรค่ะนี่มาคลุมหน้าเขาก็ได้เนี่ยมาคลุมหน้าเขาไว้นะเดี๋ยวแม่เพลินก็จะเอากระสอบค่ะมาทับหน้าเขาไว้นะคะ แล้วก็จะไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ ประมาณสามวันค่ะเพื่อนๆเขาก็จะโผล่ออกมาแล้วค่ะผักกาดนี่เขาเขาง่ายนะคะเขางอกง่ายนะ ส่วนไอ้พริกขี้หนูเนี่ยประมาณสักห้าวันนะคะเออพริกขี้หนูนี่ช้าหน่อยนะ แต่ผักกาดนี่เขาจะเร็วมากเลยนะ เออแต่เพื่อนๆต้องมารดน้ำเขานะคะ เช้าเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งนะคะ อย่าให้เอ่อหน้าดินเขาแห้งค่ะ ถ้าหน้าดินเขาแห้งเขาก็จะงอกยากเหมือนกันนะ เราต้องพยายามให้ให้ความชุ่มชื้นเขานะคะ เนี่ยแล้วเขาก็จะงอกค่ะเพื่อนๆรับรองว่างอกแน่นอนค่ะ ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปบ่มเมล็ดไม่ต้องไปอะไรค่ะเพื่อนๆ เอ่อแล้วเพื่อนๆพอเขาโผล่มาสามวันนะอ่ามันผักกาดเนี่ยพอประมาณสักสามวันเพื่อนๆเห็นเขาเริ่มโผล่มานะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ต้นเขายืดนะคะ เพื่อนๆต้องรีบเอาเขาไปวางกลางแดดค่ะ อย่าให้อย่าอย่าให้ถ้าเพื่อนๆวางเขาในที่ร่มเหมือนเดิมอ่ะต้นเขาจะยืดจ้ะต้นเขาจะสูงผอมแล้วก็ยืดนะเอ่อดูโยงเยกดูแบบไม่น่าปลูกอ่ะเพื่อนๆต้องรีบเอาเขาไปวางตรงกลางแดดนะคะ ให้เหมือนเป็นแดดช่วงเช้าอะค่ะแดดแดดส่องทางทิศตะวันออกอะแดดแดดช่วงเช้านะคะโดนแดดแดดอ่อนๆนะอย่าให้โดนแดดเปรี้ยงๆนะคะ เพราะว่าต้นเขาก็ยังเล็กอยู่นะ แต่ถ้ามีฝนตกหรือว่ามีเอ่อแดดเปรี้ยงๆเพื่อนๆก็ต้องรีบเก็บเขานะคะ เอาให้เขาโดนแดดแค่ช่วงเช้านิดๆหน่อยๆแล้วเราก็เก็บก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาเขาไปวางใหม่พรุ่งนี้แบบนั้นอ่ะต้นเขาจะได้ไม่ยืดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเขาไว้นะ ต้นเขาจะยืดมาก เพื่อนๆต้องทำแบบนั้นนะคะ แล้วพอเลี้ยงไปสัก ประมาณเอ่ออาทิตย์หนึ่งค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มเห็นว่าเขาเขาจะเริ่มออกเป็นใบ เป็นใบเอ่อเป็นใบแท้ค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มโผล่มาเล็ก ๆ เป็นใบแท้ออกมานะ เพื่อนๆอาจจะเริ่มลดปุ๋ยได้แล้วค่ะ โดยการลดเอ่อเป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ หรือว่าเป็นพวกเอ่อฮอร์โมนนมสดก็ได้ค่ะ เอามาบำรุงเขานะ แล้วหลังจากนั้นพอเห็นว่าต้นเขาเริ่มแข็งแรงอ่ะ เราก็เริ่มเอาเขาไปวางกลางแดดได้ค่ะ แต่อย่าให้เขาโดนฝนแค่นั้นแหละ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะ รอจนสักประมาณสิบห้าวันนะคะเพื่อนๆ แม่เพลินก็จะแยกเขาค่ะเนี่ยแยกลง แม่เพลินอาจจะไปแยกปลูกในในในลังโฟมหรือว่าในถุงดำก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่ว่าเราสะดวกนะ หรือว่าบางคนเหมือนพริกขี้หนูเนี่ยเราก็จะเอาไปลงถุงดำก่อนระยะแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ พอเขาเริ่มโตก็จะไป ลงปลูกในในในกระถางหรือว่าในถุงนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องไปตามขั้นตอนของเขานะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ชวนเพื่อนๆมาดูวิธีการทำดินเพาะกล้านะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เพลินด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ